ปลายายจิ๋วก็ได้ปลาดีแท้อีหยังเนาะบัดนี้โตอีหยังเนาะบัดนี้เป็นตาย้านแท้ว้ายอุ้ยพี่น้องเบิ่งเบิ่งเบิ่งว้ายจะมาใกล้ข่อยข่อยย้านปลาพี่น้องอุ้ยอันจ้า สวัสดีจ้าพี่น้องจ้าวันนี้อากาศดีมีแดดจ้ะบรรยากาศแดดออกพี่น้องก็เลยพากันนั่นสิไปตกปลาจ้ะอุปกรณ์ตกปลาพร้อมจ้ะมื้อนี้มาเบิ่งกันจ้ะมื้อนี้ยายจิ๋วสิหมานบ่เนาะพี่น้องไปจ้า ไปกันจ้าอุณหภูมิอยู่ที่3องศาจ้ะ มาทะเลกันฟ้าอ่อนๆจ้ะพี่น้อง อากาศมันนั่นเย็นจ้ะฟ้าไปน้ำต้องเตรียมความพร้อมเนาะนะจ้า บรรยากาศ ทะเลจ้ะ เอาแต่บรรยากาศป้าเฮ็ดมาฝากหลายมื้อนี้ก็ถือโอกาส มาตกปลาเอาบรรยากาศทะเลสงบสงบมาให้พี่น้องเบิ่งจ้า วิวก็สวยสวยพี่น้องเอ้ยไคแน่มื้อนี้มีแดดจ้ะบ่ค่อยหนาวแรงพู้นจ้ะ เอาวิวสวยๆรอบๆมาให้เบิ่งกันจ้า มาเบิ่งกันจ้ะพี่น้องว่ามื้อนี้ยายจิ๋วสิหมานบ่มักคะแรมักคะแร
Back.
เย้
Das Video now? No.
To the fishing.
Tick up, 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 up.
Wow! Wow! Wow!
What?
Yay!
VA.
Yay! The second. Oh, this bigger. Okay. เฒ่าสาวเฒ่าสาวสาวป๊าดเพิ่นใส่เหยื่อปลาเด้อนี่เด้อ
Gucken Sie mir.
เพิ่นใส่เหยื่อปลาพุ่นนะจ้ะพี่น้องหมานหมานจ้า ตัวที่สามพี่น้องปลาอีหยังล่ะนี่ เอ้ยยายจิ๋วใส่เหยื่อปลาเด้อนี่
You have to cast in again, it's too small.
แต่ว่าบ่เอาดอกพี่น้องก็สิปล่อยเพิ่นหั่นล่ะให้พ่อใหญ่ปลดยายจิ๋วปลดบ่เป็นเอ้ยตัวที่สามของยายจิ๋วมื้อนี้จ้า ตัวที่สามจ้าบ่เอาเด้อตัวนี้ปล่อยจ้า วิวทางนี้ก็สวยนะพี่น้องเอ๋ย พูนก่อนหน้านั้นพักกันไปตกอยู่ฝั่งพุ่นจ้ะ กลับมาฝั่งนี้อีกแล้วพี่น้อง เปลี่ยนไปเรื่อยจ้ะอุ้ยเบิ่งภูเขาเพิ่นเนี่ย ภูเขาเพิ่นก็สูงสูง จ้ะ โอ้มื้อนี้ทะเลสงบจ้ะ สวยจ้าบ่ได้ปลากระซ่างดอกเนาะพี่น้อง ได้วิวสวยๆมาฝากกันก็ยังดีเนาะหมานอีกแล้วจ้า คุณสามีหมานอีกแล้ว สาวอีกแล้วจ้าพี่น้อง มาเบิงเบิงสิได้ปลาหยังตัวใหญ่หรือตัวน้อย พุ่นนะวิว วิวร้อยล้านพี่น้องเอ้ยอ่อนซ้อนความงามธรรมชาติเพิ่นเนี่ย อากาศก็ดีดี แต่ว่าหันหนาวซะเหลือเกิน แต่ว่าตัวบ่ใหญ่ดอกแล้ววะ บ่หนักแล้ววะ โอ้ อุ้ย ปลาคือเก่านี่ตัวนี้ปลาคือเราได้ตัวแรกอะนะเอ้ยหมานจะหมานหมาน เดี๋ยวเดี๋ยว moment moment picture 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 พี่น้องจ้ายายจิ๋วได้ปลา แต่ว่ายายจิ๋วดึงบ่ไหวยายจิ๋วปวดคอมือจ้ะ ให้พ่อใหญ่ดึงให้ อันเห็นเพิ่นได้ปลาใหญ่ก็เลยอยากใส่เหยื่อนำเพิ่นก็เอาอันเหยื่อ อันปลาแมคเคอเรลนั่นล่ะจ้ะ เป็นเหยื่อเพิ่นเนาะ ล่อปลา มึงมันยายจิ๋วสิได้ปลาหยังสิหนักๆอยู่ได้พี่น้องพุ่นเด้เพิ่น <laughs> ถ้ามันได้เท่านี้ก็เป็นตัวที่สามของยายจิ๋วแล้วจ้ะ อันที่จริงยายจิ๋วก็ปล่อยไปน้ำแล้วเนาะ ตัวไหนมันตัวน้อย ปล่อยไปสองรอบแล้วจ้ะ มาเบิ่งกันว่ารอบนี้สิได้ปล่อยอีกบ่ ปลาบางชนิดมันก็ต้องกินปลาตัวใหญ่จ้ะ บางชนิดกินตัวน้อยได้อยู่ ต้องมาเบิ่งกันว่าเราได้ปลาหยังจ้ะ อุ้ย อุ้ยยายจิ๋วได้ปลาอีหยังนี่พี่น้อง ปลาด อุ้ย ปลายายจิ๋วก็ได้ปลาดีแท้อีหยังเนาะบัดนี้โตอีหยังเนาะบัดนี้เป็นตาย่านแท้ว้าย อุ้ยพี่น้องเบิงเบิงเบิง ว้าย จะมาใกล้ข่อยข่อยย่าน ปลาพี่น้อง อุ้ยอุ้ยหมานหมานยายจิ๋วหมานจ้าปลายายจิ๋วเด้อนี่แต่ว่ายายจิ๋วให้พ่อใหญ่ดึงขึ้นให้เด้อ สมพ่อยายจิ๋วว่าคือปวดคอแต่โอ้ยปลาอีหยังเนาะนี่เนาะ พี่น้องจ้ามื้อนี้พอกินพออยากเรา มาตกปลา อุ้ยได้ปลาใหญ่อยู่สามตัวพี่น้องแล้วก็ได้แมคเคอเรลสองตัวจ้ะ ปลาอย่างอื่นก็ได้ปล่อยอยู่ตัวใดตัวน้อยจ้ะ พอกินพออยากแล้วพี่น้องเอ้ยเบิ่งเนี่ยปลาเป็นตะอ่อนซ้อน เอ้ย ไปจ้ะพี่น้องกลับบ้านไปเข้าครัวกันจ้าหมานหมานมื้อนี้หมาน เสร็จแล้วจ้าพี่น้องเบิ่ง อายทวนทวนอยู่ ปลาที่ตกมาได้จ้ะสดๆจากทะเล ก็เอามาทอดจ้ะพี่น้อง แล้วก็อันผัดเห็ด กินเป็นกับแกล้มจ้ะเห็ดดำกับเห็ดอัน มันปูนะจ้ะ ก็สิมีสลัดมีมันฝรั่งแล้วก็มีอัน เฟรนช์ฟรายล่ะจ้ะพี่น้อง มาจ้ามากินข้าวนำยายจิ๋วจ้ะพี่น้องจ้าแซ่บๆนำกันจ้าปลาสดๆจากทะเลจ้ะ